สวัสดีค่ะ ครูออร่ามาค่ะ วันนี้นะคะมีหนึ่งสำนวนมาฝากทุกคนนะคะสำนวนนี้นะคะ มันเป็นแบบนี้ค่ะ Den vet best hvor skoen trykker, den som har den på มันอาจจะฟังดูยาวนะคะ แต่แบบทีนี้จะเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆนะคะ คุณมีรองเท้านะคะ สมมติคุณมีรองเท้า เวลาที่คุณใส่รองเท้าเนี่ย ใครที่เป็นคนรู้ดีที่สุดคะว่ารองเท้าเนี่ยมันคับมันแน่นมันหลวมหรือว่ามันกดตรงไหน คุณใช่ไหมคะ คุณรู้ดีที่สุดใช่ไหมคะเวลาที่คุณใส่รองเท้าตรงนั้นมันกดไปตรงหัวมันบีบไปตรงข้างหลังมันหลวมไปหรือว่ามันแน่นไปถูกไหมคะ อันนี้นะคะเขาก็เป็นเหมือนเป็นการเปรียบเทียบให้ฟังว่า คนที่มีปัญหารู้ดีที่สุดค่ะว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน ก็เปรียบเหมือนกับว่าเวลาเราใส่รองเท้าพ่อแม่พี่น้องหรือว่าคนอื่นๆไม่มีใครรู้ดีไปกว่าเรา คนที่ใส่รองเท้าอยู่หรอกค่ะว่ารองเท้าน่ะมันกดตรงไหนที่สุด มันบีบตรงไหนที่สุด ยกตัวอย่างก็อย่างเช่น ถ้าเกิดสมมตินักการเมืองสมมตินะคะ สมมตินักการเมืองจะไปแก้ปัญหาเรื่องของราคาข้าวตกต่ำจะไปนั่งอยู่แค่อะไรล่ะ จะไปนั่งอยู่ที่ทำงานนั่งบนเก้าอี้สวยๆแล้วก็นั่งเขียนแบบ plan แผนงานออกมาว่าจะต้องแก้ปัญหาตรงนั้นตรงนี้ที่สุด มันก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเขาต้องลงไปคุยกับคนที่มีปัญหาค่ะ ก็คือใครคะพวกชาวนาที่ต้องการที่จะให้แก้ปัญหาเรื่องของราคาข้าวให้มันสูงขึ้น เพราะเขารู้ดีที่สุดใช่ไหมคะว่า ปัญหามันอยู่ตรงไหน ไม่ใช่นักการเมืองรู้ว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นคนที่ใส่รองเท้ารู้ดีที่สุดค่ะว่ารองเท้ามันกดตรงไหน ถ้าจะแก้ปัญหาเรื่องของราคาข้าวสมมตินะคะอย่างที่ครูยกตัวอย่างมันมาเนี่ยก็ ชาวนารู้ดีที่สุดค่ะว่าเขาถูกกดขี่ถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของราคาข้าวปัญหามันอยู่ตรงไหนนะคะ Den vet best hvor skoen trykker, den som har den på นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบสำนวนนี้ลองเอาไปใช้ดูนะคะหรือว่าบางทีเราอาจจะได้ยินนะคะ เวลาที่เราดูข่าวหรือว่าฟังข่าวจากทีวีนะคะ วันนี้ครูออร่าไปก่อนขอบคุณทุกคนค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ไปตามกันได้ที่ TikTok นะคะ แล้วก็มีที่ YouTube ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ